ใครว่ากีฬากับบันเทิงเป็นคนละโลก แต่การกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.เพิ่งพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสองเส้นทางนี้สามารถเดินคู่กันได้อย่างสง่างาม เมื่อกกท.เปิดโครงการ Friends of SEA Games 2025 ดึงศิลปินนักแสดงรุ่นใหม่ถึง 7 คน มาร่วมสร้างสีสันให้กับมหกรรมซีเกมครั้งที่ 33 และอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 13 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพปลายปี ภาพลักษณ์ของกีฬาก็ถูกแต่งแต้มด้วยความสดใสใหม่ขึ้นมาในทันที ในอดีตการประชาสัมพันธ์กีฬามักพึ่งพาสื่อหลักทีวีหนังสือพิมพ์หรือเว็บไซต์กีฬาแต่วันนี้กกท.นั้นกำลังย้ายเวทีการสื่อสารไปที่โซเชียลมีเดียที่มีคนรุ่นใหม่อยู่ การเลือก7ศิลปินอย่างเจเจตพิพัฒน์ติลพรพัฒน์บาสหัสนัทพินิวัฒน์หลงซื่อลี มอสภานุวัฒน์โสประดิษฐ์พาเวลนเรศพร้อมเผ่าพันธุ์ซีพฤกษ์พานิชและโทมัสทีทัศน์จึงมณีรัตน์ไม่ได้เป็นแค่การใช้ดาราเรียกกระแสแต่คือการใช้อิทธิพลของไอดอลเชื่อมโยงให้เยาวชนรู้สึกว่ากีฬาไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป เพราะทุกยอดไลค์ทุกคอมเมนต์และทุกคำเชียร์คือพลังที่ส่งต่อถึงสนามจริง น่าสนใจว่ากกท.นั้นไม่ได้จัดงานเพียงเพื่อให้เสร็จพิธี แต่เลือกที่จะสร้างคอนเทนต์ตั้งแต่ต้นทางผ่านความร่วมมือกับสมาคมส่งเสริมคอนเทนต์วายไทย ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่อุตสาหกรรมบันเทิงนั้นเข้ามามีบทบาทโดยตรงในการขับเคลื่อนงานกีฬาระดับชาติ นี่คือการเปลี่ยนเกมจากการจัดซีเกมให้ดีไปสู่การทำให้คนไทยรู้สึกเป็นเจ้าภาพจริงๆ และเมื่อมี 12 ศิลปินดังอย่างมุกวรณิตถาวรวงศ์ปีเตอร์แพนทัศพลวิวิทวัน ไอซ์อามีนากูล โฟกสุธิมาก่อเกียรติวณิชาติ อันดาอนันตาเตรียวิวัฒน์ลูกแก้วกมลลักษณ์แสงทรัพย์สิน ต้นหลิวเมธาพัฒน์ชิมกุล โบนัสณัฐวัฒน์เอี่ยมชื่น น้ำจุฑามาศหวังสวัสดิ์ยูโดทันทัศน์ทารินเพียรม เมกาณัฐพัฒน์ดีเลิศตระกูล และบิ๊กธนกรกุลจรัสสมบัติเตรียมขึ้นถือป้ายประเทศในพิธีเปิด ก็ยิ่งสะท้อนให้เห็นว่าสนามกีฬาวันนี้ไม่จำเป็นต้องอยู่แค่ในสเตเดียม แต่อยู่ในหัวใจของคนไทยทั้งประเทศ การออกแบบมัสคอต 9 ตัวทั้ง 7 สี 7 วัน และ 2 แบบลายธงชาติคืออีกมิติที่แสดงถึงความตั้งใจของเจ้าภาพ ที่ไม่เพียงต้องการจัดงานให้ใหญ่ แต่ต้องการให้ทุกสัญลักษณ์สะท้อนความเป็นไทยในแบบสมัยร่วม นั่นคือดีไซน์แห่งอัตลักษณ์ที่จะบ่งบอกว่าประเทศไทยไม่ได้อยากเป็นแค่เจ้าภาพที่ดี แต่อยากเป็นเจ้าภาพที่คนจำได้ สิ่งที่กกท.กำลังทำคือการปูรากฐานให้วงการกีฬาไทย เพราะโลกเปลี่ยนไปแล้วกีฬาไม่มีสื่อก็เหมือนแมตช์ที่ไม่มีคนดู ในยุคที่เสียงเชียร์ในสนามอาจเบากว่าเสียงกรี๊ดของแฟนคลับ ศิลปินเหล่านี้กำลังกลายเป็นทูตกีฬารูปแบบใหม่ที่สื่อสารพลังบวกสู่คนทั้งภูมิภาค Friend of SEA Games 2025 อาจเริ่มต้นด้วยการประชาสัมพันธ์มหกรรมกีฬา แต่ในเชิงสังคมนี่คือการทดลองครั้งสำคัญว่ากีฬาไทยสามารถเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมป๊อปได้อย่างไร มันคือการเปลี่ยนทุกมุมมองจากกีฬาเท่ากับเหงื่อและเหรียญทองไปสู่กีฬาเท่ากับความสุขแรงบันดาลใจและความร่วมมือของคนรุ่นใหม่ และถ้าทุกอย่างเป็นไปตามเป้าซีเกมในครั้งนี้อาจเป็นมากกว่าการแข่งขันในสนาม แต่มันอาจเป็นจุดเปลี่ยนของภาพลักษณ์กีฬาไทยจากเวทีแห่งเหงื่อสู่เวทีแห่งหัวใจและวัฒนธรรม